สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
แหมเจอเนโกะจำนี่นะ
นะ สดใส
ทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นไง
เป็นไง
สดใสขึ้นมาทันตาเห็นค่ะ
เอาเอาร้องให้ฟังหน่อยดิร้องให้ฟังหน่อยดิท่อนฮุก
อะไรนะเดี๋ยวเมื่อกี้ขออีกที
อะไรอะไรจุ๊บจุ๊บ
ก็เธอมาจุ๊บจุ๊บ say hello ในจุ๊บจุ๊บเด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 จุ๊บจุ๊บคิดถึงทุกที
ไอ้ที่ดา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 นั่นคือลืมลืม
น่ะ ไม่เตะไม่
อะไรนะ
นางลืม
จำไม่ได้ไงแต่แบบเราเราไปต่อ
ตื้อดื้อดื้อ
เออ
ตื้อ
คือท่อนนั้นเราไม่ได้เราได้อีกท่อนไงเราก็ตืดตืดทุกท
เออเออ
เก
เ
ี
่งเก่งนางเก่ง
ออ นางไหลเก่งนางไหลเรือไฟเป็นประเพณีจนเป็นอาชีพ
เก่ง ใช่ไหม
อาชีพอะไรดีคะ
ไหลเรือไฟ
ไหลไงน้องไหล
อาชีพนักร้องค่ะ อาชีพนักร้องค่ะชื่อวงอะไรคะที่เราฟังไปเมื่อกี้
ค่ะ
นักโกดจำ
เนโกะจัมชื่อแบบคิคุมากเลยอะ
อืม ก็น่ารัก
อ๋อ
เนโกะโกโกะออกแนว
เป็น
นี่
ญี่ปุ่น
คู่น้องฝาแฝดพี่น้องฝาแฝดแล้วมั้ง
เนโกะดิฉันก็ชอบนะแต่จำนี่สิ
จัมกระโดด
กระโดด
จัมแปลว่ากระโดดนะ
อืมอืมไม่ชื่อเนโกะก็โอเค
เนโกะ
เนโกะ
นะแต่พอจำอยู่เนี่ย
อืม
ฉันเอาเนโกะเธอเอาจำแล้วกัน
อืม
จะมาจะมายังไงอ่ะแบ่งกันให้ทัน
มาแบ่งกันขนาดนี้เลยเหรอ
วันนี้
จริง
วันนี้นางเริ่มเออเออ เอาหรือเปล่าไม่เอา
ต้องเข้าใจต้องเข้าใจ
เอ อ
ๆใช
ก็เป็นวัยรุ่นที่น่าเอาแบบอย่างนะ
่
ใช่ค่ะ
ใช่
อืมต้องหาเงินได้ตั้งแต่เด็กๆเก่งรวยสวย
เก่งด้วยสวยด้วย
สวยด้วย
จริง
สวยค่ะ
ของเรา ของเราเก่งรวย ไหม
ไม่ไม่ไม่รวยค่ะ
เกือบสวยเก่งเกือบเก่งเกือบรวยเกือบสวยอ่า
ก็อยากรวยอะค่ะ
แต่ แต่ถ้าคุณผู้ชมก็โทรมาไม่แน่นะอาจจะเรารวยในพริบตานะคะโดยเฉพาะน้องสองคนอืม
รวยค่ะ ไม่ อยากให้คุณผู้ชมรวยด้วยได้
ใช่
ใช่
ไหมอ่ะ
ได้
รวยสุขภาพ
อยากรวยสุขภาพนะคะใช้เงินเพียงเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ามีความรู้สึกว่าซื้อกล่องเดียวแพงจังเรามาสมัครสมาชิกกันดีกว่าค่าสมัครแพง
ใช่ไหม
ใช่ไม่
ไหม
ไม่แพงค่ะเพียงแค่สองร้อยบาทเท่านั้น
แพง
สองร้อยบาทได้อะไรไปบ้างได้แคตตาล็อกโบชัวบ้างไหม
ใช่ ใช่ได้สินค้าโบชัวร์ไปให้ดูกันเลยว่าแต่สินค้า
อ๋อจะได้รู้ว่าตัวไหนดีไม่ดีอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่สรรพคุณแต่ละตัวที่เอาใส่เข้าไปเนี่ยในผลิตภัณฑ์แต่ละตัวมันดียังไง
ค่ะ อื
คือ
อืม
ม
รายละเอียดของสินค้าต่างๆเลขอย.ทุกอย่างคือมีในรายละเอียดของในแคตตาล็อกของ
จะได้จะได้รู้ว่า
ใช่ค่ะ
ใช
เป็นสินค้าไม่ปลอมนะผ่านอย.มาเรียบร้อย
่ ใช่ผ่านอย.
อยู่ในท้องสนามมานานอืม
ผ่าน จีเอ็ม พี ใช่ผ่าน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จี เอ็ม อี จี เอ็ม พี ด้วยนะคะแล้วก็
อืม
หรือ
เอช เอ ซี ซี พี
อ่า
ใช
อืม
หรือ
่
ค่ะ
ไม่ถ้าบางคนก็รู้สึกว่าดูทางเราอยู่แต่แบบเอ้ยอยากจะรู้ข้อมูลมากกว่านี้นะคะ ก็พิมพ์เข้าไปนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เพียวไลฟ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะข้างในนั้นนะคะก็จะมีข้อมูลอย่างครอบคลุมเลยค่ะ เกี่ยวกับทุกสิ่ง everything ที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ สารสกัดทุกตัวก็อยู่ในนั้นค่ะ ก็จะบอกและอธิบายให้หมดเลย
ค่ะ
เข้าไปดูได้ค่ะ
P
ดับเบิลยู
P U
ดับเบิลยูดับเบิลยู
P U R E P L
P U R E P L แล้วก็
แล้วก็ Life
L I F E dot C O
F E
O
dot T
dot T H
T H
H
นะคะก็นี่คือชัดเจนเลยนะคะส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าออฟฟิศใหญ่โตแค่ไหนจริงๆบอสเรามีออฟฟิศใหญ่โตมากนะอยู่ที่
ใช่ค่ะ
รัชดาซอยสิบแปดนะคะ
รัชดาสิบ แปด
มูลค่าเยอะเลยทีเดียวเชียว
ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ ล้านประมาณนั้นนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ส่วนก็บ้านก็คฤหาสน์หลังงาม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมนะคะ
วังวังเขาวงกต
นี่คือนี่คือสิ่งที่ประทับตาความสำเร็จมาแล้วนะคะในแบรนด์เพียวไลฟ์ไม่ใช่เพิ่งเกิดวันนี้ค่ะเขาเกิดมาแปดปีแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะสินค้าตัวกีวีนะคะเครื่องดื่มใยอาหารดิฉันเห็นติดตามมาตั้งนานตามโรงแรมต่างๆหรือสถานที่ต่าง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ๆนะคะเมื่อก่อนก็จะฟูมากๆวันนี้ก็ยังอยู่นะคะแล้วก็มา
อื ม
ใช
เข้า
่
ทางสถานี ไอ เอ็น ที วี แล้วก็ ที วี ดี เผื่อให้คุณผู้ชมทางบ้าน
ได้เลือก
อืม
ชม
ให้เลือกใช้สินค้าดีๆกันนะคะนี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่าเอามาฝากคุณผู้ชมโดยเฉพาะนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลานะคะไปต้องไปนั่งลดน้ำหนักให้เสียเวลาแต่ว่าเรามาดีท็อกร่างกายนะคะด้วยเครื่องดื่มใยอาหารกลิ่นกีวีกันก่อนนะคะก่อนที่จะป่รับระบบร่างกายได้ทั้งหมดอืม
สินค้ากันใช่ ใช ใช่เพราะว่าเราทานไปนานๆอย่างเงี้ยระบบเผาผลาญมันก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ พูดไปพูดมาดิฉันเหมือนหิว เครื่องดื่มใยอาหารเลย
ทานได้นะคะ
ท้องร้องจอกจอกเลยค่ะตอนนี้เพราะเราอัดกันหลายเทปนะคะสี่ห้าเทปติดต่อกันนี่เขาถือว่าเสียงเราก็
ไม่ไหว
หมดเรี่ยว
เริ่มแห้ง
แล้ว
หมดแรงนะคะเราก็เริ่มอ๋อ
ใช่ก็ต้องโดบ เอ่อตัวดีท็อกเข้าไปช่วย
ก็นะคะถ้าเกิดว่าท้องท้องเรามีก็เรียกอะไรมีลมเยอะเพราะเราพูดกันมากๆเนี่ย
ใช่
ก็เครื่องดื่มใยอาหารก็จะเข้าไปช่วยควบคุมไม่ให้เกิดกรดในกระเพาะมากเกินไป
ถูก
ใช่ค่ะ
นะคะนี่คือส่วนสำคัญเลยแต่ว่าเรายังมีดาราอีกท่านหนึ่งคุณผู้ชมที่เขามีวิธีการดูแลสุขภาพส่วนตัวด้วยค่ะก็คือน้องก้าว
อุ้ยคนนี้ดิฉันชอบ
สุภัสสา
สุภัสราสุภัสราค่ะ
สุภัสรา
สุภาพ
ค่ะเบอร์แล้วค่ะเนี่ยค่ะนะคะเราไปฟังเสียงน้องกันค่ะ
ตอนนี้ก็ป่วยนะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ อย่าป่วยแบบก้าวนะคะ ก็ทุกวันที่เราทำงานเหนื่อยๆหรือว่าอ่านหนังสือเยอะๆ หรือว่าน้องๆในวัยเรียนเนี่ยก็กินวิตามินซีนะคะวันละสองเม็ดไปเลย <laughs> พันมิลลิกรัม แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ เพราะว่าการดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยก็ช่วยปรับอุณหภูมิในร่างกาย หรือว่าปรับสมดุลในร่างกายอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆค่ะ ส่วนตัวหนูแล้วหนูอาจจะเป็น <laughs> เอ่อเป็นไอดอลให้คนอื่นให้ให้ไม่ได้เพราะหนูไม่กินผักแต่อยากให้ทุกคนกินผักนะคะ <laughs> ออกกำลังกายหนูชอบออกกำลังกายมากค่ะคือ ถ้าว่างก็จะวิ่งค่ะ วิ่งแล้วก็จะแบบพยายามแบบวิ่งแล้วก็แบบต่อยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแขนใหญ่ <laughs> ช่วยนะอย่างวิตามินซีอย่างเงี้ยพี่ถ้ากินพันมิลลิกรัมไม่เหมือนหนูอย่างเงี้ยหนูไม่ค่อยได้กินกินขาดขาดบ้างก็จะแบบไม่สบายไปต่างประเทศต่างมามันไม่มันลืมเอายาไปก็ไม่สบายอะไรเงี้ยก็ต้องพกติดตัวไว้กินตลอดช่วยแบบเหมือนวิตามินซีเนี่ยมันจะช่วยกันหวัดกันอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะใช่
ค่ะ น้องก้าวเป็นไงก็ดูแลสุขภาพดีนะ
ใช่ไหมหุ่นน่ารักสดใส
อืม อืมก็ตามวัย
แต่เป็นผู้หญิงที่แบบเด็กผู้หญิงที่โบวี่ชอบมากเลยนะคะเพราะว่า
อ่าเขาเก่ง
หน้าเป็นคนที่โบวี่ดูแล้วอุ๊ยน้องคนนี้หน้าสดแล้วสวย
อื
ใช่ไหม
คือแบบ
ม
เออ
ตอนเวลาแบบเวลาเขาแต่งหน้ากับไม่แต่งหน้าจะชอบตอนเขาไม่แต่งหน้ามากกว่าเพราะว่าดูแล้ว
ใช
ค่ะ
่
สวย
อืม ค่ะนะ แต่ว่าเรามีเพลงของน้องมาฝากกันต่อค่ะ
หน้าตาดีทำไมยังไม่มีแฟน แฟนจะไปไหนหรือเปล่า
นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องอาการสตรีวัยทอง ตกขาว หรือประจำเดือนมาไม่ปกติ ให้กลับมาดีขึ้นอย่างรวดเร็ว และปลอดภัยที่สุดเพียวไลซินเดีย กุญแจลับอยู่ที่สารสกัดจากจมูกถั่วเหลืองที่มีไฟโตเอสโตรเจน มากกว่าแป้งถั่วเหลืองในท้องตลาดทั่วไปถึง ยี่สิบ เท่า ช่วยฟื้นฟูสุขภาพให้ประจำเดือนกลับมาเป็นปกติ ลดอาการวัยทอง ช่วยให้หน้าอกเต่งตึง และช่องคลอดกระชับ โดดเด่นด้วยสารสกัดจากตังกุย ช่วยปรับสมดุลร่างกายเพศโคเอนไซม์คิวเทนช่วยให้พลังงานกับเซลล์ ลดการเกิดริ้วรอย สารสกัดจากเมล็ดฟักทองและเปลือกสนช่วยต้านการอักเสบ ลดการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกติ จุดด่างดำ ผิวหมองคล้ำ และวิตามินอีช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ บำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื่น เต่งตึงกระชับ เพียงทานก่อนนอนวันละเม็ดสามารถเห็นผลได้ภายใน สิบ วันสนใจเพียวไรซินเดีย โทรหาเราด่วนตอนนี้ที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด สี่ สี่ แปด
ค่ะ ช่วงที่สองข รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
นี่คนนี้ค้างค้างไกลเลยทีเดียวอ้าเป็นไงเป็นคิวของเธอแล้วล่ะเอมี่
ใช่ไหม
เอมี่
เอมี่เอมี่ไปจูจุ๊บกับหนุ่มในห้างเลยเหรอคะ
ค่ะ เปล่าค่ะทำไมถึงว่าเอมี่อย่างนั้นล่ะคะเอาหลักฐานมาโชว์ค่ะ
อืม
เอมี่เป็นคนตรงไปตรงมานะคะถ้ามีหลักฐานเอาออกมาเลยค่ะถ้าหลุดว่าเป็นหน้าเอมี่จริงเอมี่จะอธิบายให้ฟังค่ะว่าไม่ได้จุ๊บกันค่ะแค่แบบเป็น
ค่ะ
มุมกล้อง
สถานการณ์อุบัติเหตุค่ะ
อ๋
โอ้โห
อื ม
อเนียนไหม
มาก
เออ
มันก็เล่าแบบ
อยู่อยู่ในอยู่ในเหตุการณ์ไหมคะ
ยิ่งกว่าซุปตาอีกค่ะจริง
พอดีแล้วแบบมันมีถ้ามันเป็นเอมี่จริงๆก็คงจะเป็นภาพที่แบบเป็นอุบัติเหตุแล้วมีคนแบบไปจับภาพนั้นได้พอดีเอมี่ก็เลยตกเป็นจำเลยของสังคมว่าไปทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไม่
ค่ะ อ๋อ
ๆดราม่าได้เลยนะคะคุณผู้ชม
สำรวมในกลางห้าง
ขอลังขอลังแหวน
ณจุดๆนี้ เราไม่ได้สอนเธอให้เธอเป็นแบบคนแบบนี้นะคะ
ดิฉันขอลังแหวนจริงๆนะ
จัดไปเลยค่ะพี่เจน
ไม่เสียดายแหวนเลยอะเออ
อืมจ้ะ
นะคะแต่จริงๆแล้วนะน้องก็พูดถูกนะคุณผู้ชมพอพอมาดูเนื้อหารายละเอียดน้องเป็นอย่างนี้จริงๆนะดาราทุกคนตอบ
ใช่ค่ะ
มาตรฐานเดียวสากล
ใช่
ใช่ไหม
นะคะ
มาตรฐานเดียวสากล
เขาเขาไม่ต้องการให้แบบโฟกัสเรื่องความรักหรือเรื่องส่วนตัวเขาไงเขาอยากให้ทุกคนแบบ
เขาอยากให้ดูแลเรื่องงาน
ดูเรื่องงานของเขาผลงานของเขามากกว่า
นะคะ
ใช
เออแต่เราไปฟังเสียงจริงกันก่อนค่ะ
่
ยังไม่เห็นเลยค่ะ มีแต่คนพูดถึงค่ะ แต่ไม่เห็นค่ะ
วันนั้นที่
เออ
มี moment นั้นจริงไหมพี่เป็นการจุ๊บหน้าผากกัน
ไม่ทราบว่าด้วยอาจจะด้วยมุมกล้องหรือว่าด้วยการเต้าข่าวหรือเปล่าค่ะ
เท่าที่เห็นภาพมันเป็นเหมือนภาพปาปารัสซี่ค่ะ
แต่ภาพที่เห็นว่ามัน
มันอาจจะเป็นมุมกล้องหรือเปล่าค่ะ มีก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าเท่าที่จำได้อะมันไม่ได้มีอืม
คือมีคนมาพูดส่วนใหญ่แล้วเขาพูดว่ายังไงบ้างในทางที่ดีหรือไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ไม่เคยได้ยินประมาณสองครั้งอะค่ะ ก็จากพี่ๆนักข่าวครั้งหนึ่งจนถึงวันนั้นก็ลืมไปเลย แล้วก็มาได้ยินอีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านั้นกับจากจากใครสักคนหนึ่งเนี่ยค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้เห็นเลยอะอืม
แล้วได้ไปถามพี่เจมส์บ้างหรือเปล่าคะว่าแบบมีข่าวนี้มาอย่างนี้อย่างนี้
คือจริงๆแล้วบางครั้งมีรู้สึกว่าแบบมันอาจจะเป็นภาพเก่า หรือแบบมันดีเลย์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีก็ไม่แน่ใจอะเราต้องต้องเห็นนะ
แต่ในตามข่าวเหมือนแบบพาดหัวว่าจุ๊บกันกลางห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่แคร์สายตา
โอ้ยอยู่ตรงนี้มานานแล้วรู้จากการเต้าข่าวรู้อะไรเยอะแล้วอ่ะเราอย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็เอาแบบไปใส่ใจกับมันดีกว่าอืม
แสดงว่าตัวส่วน
กลายมาเป็นแบบว่า เอ้ย เราตั้งใจจะควงเย้ยกับอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่าหลังจากที่เรามีข่าวว่ามีปัญหากันเลย
คิดเยอะคิดเยอะไปแล้วไม่มีเวลามานั่งคิดเรื่องพวกนี้มันแบบ ถ้าทุกคนถ้าทุกคนเห็นไอจีมี่หรือหรือหรือติดตามมี่จะรู้ว่าแบบ มีไม่มีเวลาแม้กระทั่งจะนอนอะตอนเนี้ยเออเอาเอาเอานอนก่อนเอานอนก่อนไปคิดเรื่องอะไรพวกนี้ดีกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่อยู่ในสารระบบเราเลยอะอืม
แล้ว แล้วเวลาออกไปข้างนอกอย่างนี้เราถึงเนื้อถึงตัวกันมากน้อยแค่ไหน
มีปกติค่ะมีเป็นปกติมีไปไหนมาไหนมีทำทุกอย่างมีไม่เคยหลบซ่อนแล้วมีก็ทำทุกอย่างตามอารมณ์ของเราตอนนั้นไม่ได้มีแบบนี้ที่จะต้อง แอบหรือซ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่ส่วนใหญ่ก็ไปกันสองคนหรือว่าไปกันกลุ่มเพื่อนด้วยหรือยังไง
ส่วนใหญ่เหรอคะเออ ก็มีก็มีแล้วแต่ก็ ก็อย่างที่เห็นเอาอย่างที่เห็นแล้วกันก็ไม่รู้ว่าจะ <laughs> ส่วนมากมีก็ไม่ได้มีเวลาที่จะไปไหนอ่ะโอ้
มีเขา
โอ้ถ้าคนจะมองมียังไงก็มองไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยมีไม่สามารถที่จะเปลี่ยนความคิดของใครได้แต่ว่า เออเอาเอาเราแคร์คนรอบข้างดีกว่าแค่นี้ก็พอเราแคร์เราแคร์คน ที่เราสนิทรู้จักเราก็แคร์มากกว่าดีกว่าอย่าแบบนี่ว่า จากการผ่าตัดนะคะแล้วก็จากผ่านอะไรพวกนี้แบบอยู่ดีๆวันดีคืนดีอยู่ดีเข้าโรงพยาบาลโดยไม่รู้ตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเอาที่สบายใจเอาที่มีความสุขสำหรับทุกคนรอบข้างมี่จะบอกเลยว่าแบบเฮ้ยเอาวันนี้เอาวันนี้เอาความสุขวันนี้อย่าเอาพรุ่งนี้อนาคตหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจับต้องไม่ได้แล้วก็ เอาแค่แบบเรา happy สบายใจพอให้มายืนยันมี่คงยืนยันไม่ได้หรอกค่ะเพราะมันมันก็แล้วแต่จังหวะที่ไหนอะไรยังไงมี่ก็ไม่รู้ว่ามีปลาปลาซ่อนอยู่มุมไหนด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือมันก็คงมีบ้างเป็นอารมณ์อารมณ์นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะให้มี่มายืนยันมีอย่ายืนยันเลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวมีพูดไปก็เอามายันกับมี่อีกอย่างเงี้ยเออแบบไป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 กลับกลับอะเอาแบบสบายใจดีกว่าอืม
จะระวังตัวไหมหรือว่าเหมือนเดิม
มีเป็นคนมีเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วมีเป็นคนปกติมีไปไหนกับใครอะไรยังไงมีไม่เคยหลบซ่อนมีแบบเป็นคนชัดเจน
ค่ะ น้องโบวี่เอ๊ะไม่ใช่
น้องเอม
เอ
เอ
มี่
มี่
มี่ เอมี่เขาชื่อคล้ายๆกันนะ
ใช่ไหมวิวี
เวลาเขาพูดเขาวี่วี่เหมือนกันน่ะ
สระอี
อุ้ย
<laughs> อุ้ยอีค่ะ
เออเออน้องอุ้ย
อ้าว <laughs> เยอะซะงั้นก็คือ
นั่งมองหน้ากันเอ๊ะอุ้ยแล้วจะไปยังไงต่อ
ก็คือเขาก็ปัดโต๊ะก็อืมอย่าอย่ายุ่งกับฉันเรื่องส่วนตัวอารมณ์ประมาณนั้นแบบว่าเออโฟกัสเรื่องงานแล้วนางก็ทำงานเยอะนะส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เพราะว่าโบวิดูในอินสตาแกรมอยู่ไงเขาได้
นะอ่าเขาก็อยากทำงาน อยากทำงาน อืม อืม อืม
follow เขาเขาก็มีงานแบบว่าเป็นอ่าเกี่ยวกับการขายแฟชั่นเสื้อผ้าของเขาแบรนด์ของเขาเองเขาก็ทำอยู่เขาก็เลยอยากให้โฟกัสที่เรื่องงานธุรกิจอะไรก็ว่าไป
อื ม อ๋อ อันนี้ก็เสื้อก็น้ำจากของเอมมี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะตลาดนัดสวนรถไฟค่ะ
ค่ะ ค่ะจบค่ะนะคะสองคนนี้เป็นคนที่เก่งมากคุณผู้ชมก็หาเสื้อผ้ามานี่ดิฉัน